เสียงขู่ไม่ใช่ไงนะ ออกไหม
ไปนู่นแล้วมั้งอ่ะ
ไหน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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
ระวังกันฮะ
นี่มานี่แล้วพ่อ ทางนี้ทางนี้
โอ้หมวกรุด
โอ้
ด้วย
โอ้ย สุคตินะ ไม่น่าเข้ามาเลยจะเข้ามาทำไมเนี่ย เฮ้ย เข้ามาทำไมเนาะ ก็รู้ว่าหมาเยอะเนี่ย ไปสู่สุคติ ตัวใหญ่เองแม่ ตัวใหญ่
นี่พอแล้ว
พอพอพอเขาตายแล้ว เฮ้ยไม่น่าเข้ามาเลยเกิดชาติหน้าฉันใดก็ไปภพภูมิที่ดีเด้อ ถ้าเราไม่ กำจัดเขา เขาก็อาจจะขึ้นไปทำร้ายลุงหวางก็ได้ เผื่อลุงหวางเดินมาเข้าห้องน้ำเงี้ย เพราะว่าเนี่ยถ้างูมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่อะมันจะเลื้อยไปนู่นมันจะเลื้อยไปเข้าห้องน้ำตรงนี้ ประจำ แล้วก็เรามีลุงที่แบบว่าตาบอดอยู่เดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำนี้แล้วเดี๋ยวจะไปเจองูเห่ามันอันตรายไง โชคดีนะเนี่ยมีไอ้พวกนี้เนี่ย ชัว ยังไง ไปพองานคืนนี้จบแล้วนอนได้